สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต้น Gaming ที วี นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกม Ragnarok Online นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่อยู่คู่กับนักเล่นเกมมานานมากๆเลยนะครับ เรียกว่าโอ้เป็น สิบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับช่องของเรานะครับก็จะมาพูดถึงอาชีพลับของ ro สุดสร้างสรรค์เลยทีเดียวนะครับกับเกม Ragnarok Online นะครับจากเหล่าผู้เล่นนะฮะหลายๆคนนะครับที่มีจินตนาการในการเล่นแบบสูงส่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอาชีพอะไรบ้างนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันที่อาชีพพื้นฐานแบบปกติกันก่อนก็แล้วกันนะครับกับอาชีพยอดนิยม อาชีพแรกได้แก่การตั้งร้านขายของนั่นเองนะครับเป็นเรื่องปกติเลยนะครับของอาชีพพ่อค้าที่มี skill สามารถตั้งร้านขายของได้ เมื่อควบคู่กับ skill ลดราคานะครับ ดี ซี ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็จะสามารถซื้อของจาก เอ็น พี ซี ในราคาที่ถูกมาตั้งร้านขายของเอากำไรได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะสินค้ายอดนิยมที่ทำกำไรได้เร็วแล้วก็อย่างเช่นนะครับก็จะมี potion ต่างๆนะครับลูกธนูเงินนะฮะลูกธนูไฟยาเร่งอะไรแบบนี้นะครับที่มีที่สามารถซื้อได้ง่ายๆนะฮะซื้อมาปุ๊บตั้งร้านขายปั๊บในราคาที่ถูกนะฮะหรือจะเดินทางลากรถเข็นไปยังเขตเก็บเลเวลต่างๆแล้วตั้งขายบวกกำไรเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับเรียกว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งของ Ragnarok Online เลยทีเดียวนะฮะ สำหรับอาชีพต่อไปนะครับก็เป็นอาชีพตั้งร้านรับของนะครับการรับของก็มีอยู่สองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มรับขยะนะฮะแล้วก็กลุ่มรับของร้อนนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะฮะก็ยังอยู่ที่อาชีพพ่อค้านะครับที่สามารถเรียน skill การตั้งร้านรับของได้นะฮะส่วนใหญ่จะนั่งตามจุดเกิดนะครับจุด save นั่นเองนะครับหรือแหล่งเก็บเลเวลเพื่อตั้งร้านรับซื้อ item ขยะทั้งหลายต่างๆนานานะครับเพื่อนำไปขายกับ เอ็น พี ซี ด้วย skill โอ ซี ของพ่อค้าจะทำให้ขายได้ราคาเพิ่มขึ้นจากปกติถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับตอนรับซื้อเนี่ยนะฮะเราก็จะตั้งราคาบวกเพิ่มให้กับคนที่มาขายของให้กับเรานะครับเพื่อเป็นการหากำไรได้ง่ายๆนะฮะและก็รวดเร็วด้วยนะครับเพราะว่าอาชีพอื่นๆเนี่ยนะครับทุกๆคนนะครับก็ต่างที่อยากจะขายขยะทิ้งอยู่แล้วนะครับถ้าขายให้ได้ราคาดีๆนะครับก็จะขายให้กับเราได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะรับซื้อในราคาที่สูงกว่า เอ็น พี ซี นั่นเองนะครับผม อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพรับ ดี ซี ของจากร้านนะครับจะเน้นไปที่การรับซื้ออาวุธชุดนะฮะจาก เอ็น พี ซี โดยนั่งรออยู่ที่หน้า เอ็น พี ซี นี่แหละนะครับแล้วถ้ามีใครอยากจะซื้อก็มาติดต่อกับเรานะครับเราก็จะลดราคาให้ตามที่ตกลงกันนะครับปกติก็จะลดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะจะได้กินส่วนต่างกำไรก็ประมาณ สี่ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ รูปแบบนี้อาจจะต้องระวังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าที่เคยพบมานะครับ ก็อาจจะมีการกลั่นแกล้งกันนะครับ อย่างเช่นนะฮะพ่อค้านะครับขอเงินก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อแล้วก็เชิดเงินหนีไปง่ายๆเลยนะฮะหรือลูกค้านะครับติดต่อหลอกให้พ่อค้าซื้อมาก่อน แล้วลูกค้าหนีไม่เอาของนั่นเองนะครับทำให้พ่อค้านะครับที่ลงทุนไปนะครับ ก็จะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็เรียกว่าเงินจมนั่นเองนะครับผม อาชีพต่อมานะครับก็เป็นอาชีพขายวาร์ปนะครับผมมาถึงกับอาชีพนี้กันบ้างครับเมื่อกี้เราพูดถึงพ่อค้าแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นพูดถึงเกี่ยวกับอาโคกันบ้างนะครับกับอาชีพยอดนิยมคืออาชีพขายวาร์ปนั่นเองนะครับการขายวาร์ปนะครับไปตามจุดเก็บเลเวลต่างๆนะครับโดยมีต้นทุนคือ Blue Gemstone นะครับที่อาชีพนี้นะครับเป็นที่นิยมเพราะการเดินทางในเกมนั้นนะฮะแต่ละที่จะไกลมากๆเลยนะครับถ้าเดินเองก็เสียเวลาไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะส่วนปัญหาของอาชีพนี้นะครับก็คืออาโคจะเป็นโจรซะเองนะครับรับเงินก่อนแล้วก็ไม่เปิดวาร์ปนะครับหรือปัญหาลูกค้าถูกแจมวาร์ปทำให้เข้าวาร์ปไม่ทันนะครับหรือที่เจ็บใจสุดๆนะก็คือนะครับเปิดวาร์ปไม่ตรงกับที่บอกไว้นะครับจะไปที่หนึ่งดันพาไปอีกที่หนึ่งนะฮะอันนี้มันน่าเจ็บใจมากเลยนะครับผม มาถึงอาชีพระดับกลางๆกันบ้างนะครับที่อาชีพเหล่านี้อาจจะเจอได้ไม่ค่อยบ่อยนักนะครับมาเริ่มที่อาชีพแรกกันนะครับนั่นก็คืออาชีพรับบริจาคแลกฮิว เอ บี เอ จี นั่นเองนะครับโดยปกตินะฮะเวลาที่ผู้เล่นเจอพระนะครับมักจะขอ เอ บี เอ จี กันแบบฟรีๆเลยนะฮะหลายๆครั้งนะครับที่พระบูตอนเป็นอโคตัวน้อยนะครับมักจะรี เอส พี ไม่ทันนะครับเลยไม่ให้คนขอบางคนนะฮะก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่บางครั้งนะครับในแผนที่ที่อโคนั่งดูดนะฮะจะมีการทำงานไปด้วยนะครับนั่นก็คือนะครับการรับบริจาคไอเทมหรือว่าเก็บเงินแลกกับการฮิวหรือว่า เอ บี เอ จี นั่นเองนะครับแต่ผมก็ยกข้อนี้มาอยู่ในกลุ่มที่จะเจอไม่ค่อยบ่อยนักนะครับก็เพราะว่านะฮะส่วนใหญ่นะครับคนที่เล่นพระหรือว่าเล่นอาโคนะครับจะใจดีครับเวลาแจกก็จะแจกแบบฟรีๆกันเลยนะครับเรียกว่าก็โอเคนะฮะแจกฟรีนะครับก็จะได้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับอาชีพนี้นะฮะ อาชีพต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพรับจ้างพาเวลนะครับในขณะที่หลายๆคนนะครับใช้วิธีหาปาร์ตี้นานๆนานๆทีนะครับที่จะมีผู้เล่นเลเวลสูงๆนะครับมารับจ้างช่วยผู้เล่นที่เลเวลน้อยกว่านะครับไปเก็บเลเวลกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เชื่อได้ว่านะฮะสำหรับคนที่เลเวลสูงๆนะครับที่มารับจ้างเก็บเลเวลตรงนี้นะครับผมว่าเขาอาจจะแค่มาช่วยเหลือเรานะครับมากกว่าการที่จะทำเพื่อความร่ำรวยนะครับก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศน่ารักมุ้งมิ้งอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่อาจจะว่าไม่ได้มาทำเพื่อความร่ำรวยโดยตรงนะครับแต่เป็นการช่วยเหลือกันมากกว่านะครับและเราก็จะไม่ค่อยเห็นกันด้วยนะครับสำหรับเกมอื่นๆนะครับนอกจากเกมที่ชื่อว่า Ragnarok Online เกมนี้นั่นเองนะครับ อาชีพต่อมานะครับ อาชีพนี้ผมอยากจะนำเสนอมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพขอทานนั่นเองนะครับ ใครที่เล่นเกม ro นะฮะ แล้วยังไม่เจออาชีพนี้นะครับ เรียกได้ว่ายังเล่นได้ไม่มากพอนะครับ ผมสำหรับเกมนี้นะฮะ เพราะว่าอาชีพนี้นะครับ ถึงจะมีไม่มากแต่ก็พอจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ อาชีพนี้ถ้าตั้งใจจริงๆนะครับ ต้องเป็นโนวิดกันยาวๆเลยนะฮะ เพื่อให้ดูแบบว่าน่าสงสารนะครับ สมัยก่อนนะฮะ ผมก็จะเคยเจอตอนผมเป็นโนวิดนะครับยาวๆเลยนะฮะจนเป็นคลาสสองนะครับ ขอทานที่เคยพบก็ยังคงเป็นโนวิดอยู่เช่นเดิมนะครับ ชื่อเดิมด้วยนะฮะ เรื่องอัตรารายได้นะครับ ต่อวันเนี่ยนะฮะ ไม่อยากจะรู้เหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะพอสมควรนะฮะ เพราะว่าก็จะมีคนใจดีพอๆกับโลกแห่งความเป็นจริงเหมือนกันนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะรวยนะครับ ก็ลองมาอาชีพนี้กันดูแล้วกันนะฮะ ยังไงก็มาบอกกันด้วยกันแล้วกันนะครับ ว่าได้เงินกันเท่าไหร่นะฮะ สำหรับอาชีพถัดมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่านะฮะผมจะบอกว่าคิดได้ยังไงนะครับสำหรับอาชีพเหล่านี้นะครับ มาดูที่อาชีพแรกนะครับนั่นก็คืออาชีพหมอดูนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับก็คือจะบอกว่าอาชีพหมอดูนะครับ จริงๆนะฮะก็จะดูทีครั้งละประมาณ หนึ่งพัน เซนีหรือว่า สองพัน เซนีนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งห้องเอ่อราคาประมาณไหนนะครับ ก็จะตั้งเป็นว่ารับดูดวงราคาเท่านี้เท่านี้นะครับ ผมก็ลองเข้าไปดูนะครับ จ่ายตังอะไรเรียบร้อยนะครับเขาก็ขอวันเดือนปีเกิดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็บอกไปนะครับ ก็เงียบไปสักพักหนึ่งนะครับ คาดว่าคงจะไปเปิดตำราดูดวงอยู่นะครับ แล้วก็ทำนายมาว่าการงานเป็นยังไงนะครับ ความรักเป็นยังไง สุขภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าแบบว่าเป็นหมอดูจริงๆจังๆเลยนะครับ ในตอนนั้นนะครับก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับ กับวิธีการหารายได้แบบนี้นะครับจำได้ว่าสมัยนั้นนะครับ เคยเจออยู่ครั้งเดียวด้วยนะฮะ และสมัยนี้นะครับก็ไม่ทราบว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้นะครับ ก็อยากลองทำอาชีพนี้ดูก็สามารถเอาไปลองทำได้นะครับ แต่ว่าอย่าหลอกคนอื่นเขาล่ะนะฮะ อาชีพต่อมานะครับที่ต้องบอกว่าคิดได้ยังไงนะครับนั่นก็คืออาชีพรับคุยแก้เหงานะครับ ไม่รู้ว่าจะออกแนวแบบว่าเอ่อเข้าไปคุยเรื่องอะไรกันนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเก็บตังค์นะครับ เปิดห้องคุยกันแบบส่วนตัวนะฮะ ตรงนี้นะครับเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่เคยลองเข้าไปคุยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เลยไม่ทราบว่ารายละเอียดเนี่ยนะฮะคุยถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ แต่ที่สงสัยก็คือนะครับ คนมันเหงาขนาดนั้นเลยหรือไงนะครับที่ต้องเสียตังค์คุยกันเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องที่ตั้งชื่อไว้ขำๆเฉยๆนะครับ อันนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขานั่งคุยกับเพื่อนอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่าทำเป็นอาชีพจริงๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ขอที่จะพูดแบบว่าฟันธงจริงๆก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะทำเป็นอาชีพหาเงินจริงๆ ก็ลองทำกันดูก็แล้วกันนะครับสำหรับอาชีพนี้นะฮะก็เป็นอาชีพสุดท้ายนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้ได้รู้กันนะครับผม และนี่ก็คืออาชีพทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมได้เข้าไปเจอเจอมาในเกม Ragnarok Online นะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับที่เปิดให้บริการสำหรับค่ายใหม่นี้นะฮะก็อยากจะบอกว่านะครับสำหรับใครที่อาจจะเจออาชีพที่นอกเหนือจากนี้นะครับก็สามารถที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์กันได้นะฮะยังไงก็ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยนะครับสำหรับช่องช่องนี้นะฮะยังไงก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ดูกันอีกกันแล้วกันนะฮะไปแล้วครับสวัสดีทุกๆคนครับ